สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินคั่วเม็ดมะขามนำกันเด้อจ้า คิดฮอดบ้าน ได้เม็ดมะขามคั่วแล้วก็ไคแน่ค่ะ ได้หนังสือเล่มหนึ่งเม็ดมะขามค่ะ กับหนังสือเล่มหนึ่ง นั่งอยู่หน้าระเบียงบ้านเฮานี่แหละ อยู่กับต้นไม้ค่ะ ต้น ผักสวนครัวนะคะเนาะ มาเด้อค่ะมากินนำกัน เสื่อผืนหมอนใบ หนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ก็มานั่งอ่านหนังสือเล่นกัน เคี้ยวเม็ดมะขามเพลินๆ โอ้ยคิดฮอดบ้านเด้พี่น้องเอ้ยนะคะดูต้นไม้ของเรา โรสแมรี่ แล้วก็ใบโหระพาสะระแหน่ ขึ้นช่าย ผักชี ต้นพริกตะไคร้มะกรูดของเรานะคะ นั่งชมวิวต่อไป อ่านหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ บรรยากาศยังตากแดดค่ะ ตากแดดอ่านหนังสือนะคะ